สธ.ย้ำ วัคซีนไฟเซอร์ไม่ได้หายไป โปร่งใสตรวจสอบได้ ยืนยัน ฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขด่านหน้าทุกรายตามเกณฑ์ นายแพทย์เฉวตสรรนามวาท ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า การจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ มีการบริหารจัดการไปแล้ว ย้ำ เป็นวัคซีนที่จะเป็นเข็มกระตุ้น สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ และกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเสี่ยง จะเป็นการฉีดเข็มที่หนึ่งที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ยืนยันว่าเป้าหมายในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้าที่ประสงค์ได้รับทุกรายตามเกณฑ์ สำหรับบุคลากรที่ยังไม่ได้วัคซีนในรอบแรกนี้ ขอให้แจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร เพื่อส่งข้อมูลมายังกระทรวงสาธารณสุข คลินิกชุมชน แจ้งที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข และหลังจากนี้จะมีการจัดซื้อจัดหามาเพิ่มเติมอีก ยืนยันความมั่นใจ และไม่มีการที่จะวัคซีนสูญหายไปไหน มีความโปร่งใสตรวจสอบได้